สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
อันแรกสุดนะครับเอานิ้วโป้งเนี่ยกดไปตรงฐานคอตรงฐานกะโหลกตรงเนี้ยกดปุ๊บพอกดแล้วนะครับแหงนหน้าขึ้นอย่างเงี้ยมันจะ ปวดหัวเวียนหัวปวดหัวเข้าเบ้าตาบ่อยๆเนี่ยบางทีมันเกิดจากกล้ามเนื้อฐานคอแล้วก็บ่ามันแข็งตึงเกินไปนะครับพอมันตึงมากๆแล้วเนี่ย มันจะไปกดพวกเส้นสีเหลืองตรงเนี้ยมันก็ทำให้เราปวดเข้าหัวเข้าเบ้าตาเข้าฟันเข้าอะไรได้หมดเลยเราถ้าเป็นเบื้องต้นเนี่ยลองแก้2อันนี้กันก่อนนะครับเอาอันแรกสุดนะครับเอานิ้วโป้งเนี่ยกดไปตรงฐานคอตรงฐานกะโหลกตรงเนี้ยกดปุ๊บพอกดแล้วนะครับแหงนหน้าขึ้นอย่างเงี้ยมันจะปวดอัตโนมัติเลยครับสักประมาณ5วิก็ได้1 2 3 4 5แล้วก็ปล่อยสัก3ครั้ง5ครั้งก็ได้แต่ว่าอย่าเร็วเกินนะครับค่อยๆแหงนขึ้นไปเดี๋ยวจะปวดหัวเวียนหัวง่ายแล้วก็ไล่ลงมาครับอันนี้จุดบนนะต่อมาจุดล่างจะกดอีท่าไหนก็ได้แต่ว่าผมถนัดท่านี้เมื่อกี้เอามือชี้บนต่อไปเอามือชี้ไปด้านหลังอย่างเงี้ยครับ เนี่ย กดเข้าไปแล้วอ่ะมันจะรู้สึกตึงคอเหมือนกันไล่ลงมาเลยครับ1แหงนด้วยแหงนด้วย1 2 3 4 5ปล่อย แหงน1 2 3 4 5เนี่ยครับมันก็จะได้ทั้งหมดประมาณ 2-3 จุดนะครับกดแหงนกดแหงนไม่เร็วมากนะครับส่วนอันต่อไปนะครับตรงบ่าเนี่ยถ้ามันแข็งมันก็ทำให้คอตึงเหมือนกันเอา4นิ้วเนี่ยกดเข้าไปตรงบ่าเลยครับกดให้มันปวดประมาณนี้ พอกดเสร็จปุ๊บปวดแล้วใช่ไหมครับหันไปอีกด้านหนึ่งอึ๊บ1 2โอ้โหปวดมากสัก5วิก็ได้อีกด้านหนึ่งด้วยครับสัก5วิ5ยกเหมือนกันโอเคครับใครที่ปวดศีรษะบ่อยๆปวดเข้าหัวเข้าเบ้าตาแล้วก็ วิงเวียนง่ายแล้วก็รู้สึกคล้ายจะเป็นลมง่ายเนี่ยก็ลองแก้2ส่วนนี้กันก่อนนะครับ ถ้ามันไม่หายจริงๆอ่ะเราก็ค่อยไปแก้ด้วยวิธีอื่นกันโอเควันนี้ผมมานนท์ไปก่อนนะสวัสดีครับ ใครที่ชา3นิ้วเนี่ยยังไม่ต้องกังวลเรื่องพังผืดแล้วก็เรื่องเส้นเลือดในสมองตีบอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้า3นิ้วเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะเป็นพังผืดหรือว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างเดียวนะครับมันอาจจะเกิดจากการที่กล้ามเนื้อตรงนี้มันบีบหลอดเลือดแล้วก็เส้นประสาทนะครับ กล้ามเนื้อตรงนี้พอใช้แขนเยอะๆเข้าเนี่ยมันก็จะไปกดเส้นประสาททำให้ชาไปตามนิ้วได้นะครับวิธีแก้ง่ายๆเนี่ยเราก็ทำให้ตรงนี้มันนิ่มลงแค่นั้นเองเอานิ้วโป้งนะครับกดเข้าไปตรงกลางเลยครับอึ๊บกดจนปวดนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยกระดกขึ้นครับลงอย่างนี้ให้สุดเลยนะครับ1 2 3พอแล้วครับแล้วก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆครับนี่3โอ้ยปวดจังเลยเนี่ยก็สักประมาณ5วิ3ครั้งก็ได้ ไม่ต้องทำเยอะหรอกครับทำเยอะระบม พอเสร็จอันที่1แล้วนะครับ คว่ำมือต่อครับแล้วก็กดเหมือนเดิมแล้วก็กระดกขึ้นลงอย่างเงี้ยครับเนี่ยเท่านี้เองครับกล้ามเนื้อทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเริ่มคลายตัวครับแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบที่จะนวดแบบนี้ก็ใช้ท่าเดิมๆก็ได้อย่างเช่นไอ้ท่าดึงเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็บิดเข้าด้านในเนี่ยสัก5วินาที5ยกแบบนี้ก็ได้โอเคครับใครที่ชา3นิ้วเนี่ยยังไม่ต้องกังวลเรื่องพังผืดแล้วก็เรื่องเส้นเลือดในสมองตีบอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันอาจจะมาจากกล้ามเนื้อตรงนี้หนีบเส้นประสาทก็ได้ลองทำกันดูนะถ้าใครชาผมหมอนนท์ไปก่อนสวัสดีครับ